โอ้โห เมื่อวานไทยลีกของเราต้องบอกว่าเต็มเครื่องเลยครับนะจะมีแค่แบงคอกคู่เดียวที่น่าเสียดายนะครับแต่ส่วนอีก 3 คู่นะครับไม่ว่าจะเป็นลำพูนหน้าบอลลำพูนหรือว่าสกอร์โอเวอร์นะครับแล้วก็ประจวบเองหรือว่าสกอร์โอเวอร์ครึ่งแรกของประจวบนะครับหรือไม่จะเป็นทางของนครปฐมโอ้โหเมื่อวานเซอร์ไพรส์ทั้งนั้นเลยครับและที่สำคัญครับคู่ที่เป็นบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนที่ผ่านมาในบอลตุรกีกาลาตาสลายบุกไปเยือนเฟเนบาเช่ตามคาดครับกาลาบุกไปเป็นรองเล็กน้อยไม่แพ้ครับก็ยินดีกับทุกท่านกันด้วยนะครับก็เมื่อวานใครที่ติดตามนะครับในไลฟ์สดเนี่ยแสดงความยินดีด้วยรวมไปถึงบอลสดด้วยนะครับเมื่อวานบอลสดหน้าไลฟ์เราเนี่ยต้องบอกว่ามาเต็มเครื่องเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เจอไลฟ์สดต่อนะครับในรอบเวลา 5 โมงเย็นและจะมาจับฉลากหาผู้โชคดีด้วยเมื่อวานมีคนทายผลสกอร์คู่วูฟแฮมตันวันเดอร์เจอกับเชลซีถูกด้วยทั้งหมด 8 ท่าน เราจะมาหาผู้โชคดีเพียงแค่ 1 ท่านเท่านั้นนะครับที่จะได้รับเสื้อเป็นของขวัญในวันปีใหม่นะครับเป็นเสื้อแท้จากอังกฤษนะครับผมจะให้คนที่ตอบถูกเลือกสโมสรได้เลยครับใครที่ไม่อยากพลาดแบบนี้ครับสามารถเข้ามาติดตามเพิ่มเติมในกลุ่มครอบครัวผมได้นะครับแจ็คอินไซด์ทางเข้าขึ้นไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับก็มาดูในเรื่องการวิเคราะห์วิจารณ์หรือว่าในการวิเคราะห์บอลสดนะครับในครอบครัวของเรามีให้ตลอดกันทั้งวันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันมาดูวันนี้ครับวันนี้ผมก็ยังหยิบยกบอลไทยลีกมาฝากเช่นเดิมนะครับเพราะว่าวันนี้บอลค่อนข้างน้อยจริงนะครับก็เอาคู่ที่แบบว่า วันนี้น่าจะได้ดูทุกคนแน่นอนนะครับคือการท่าเรือวันนี้เปิดบ้านเจอกับราชบุรีมิตรผลสถานการณ์การท่าเรืออันดับที่3ถ้าวันนี้การท่าเรือเก็บ3แต้มจะขึ้นแซง BG ไปเลยนะครับก็จะเป็นอันดับที่2แทนนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยบอลหัวตารางอย่าง แบงคอกก็ทำได้เพียงแค่แบ่งแต้ม BG ก็แพ้นะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีของการท่าเรือแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้พวกเขาเล่นในบ้านด้วยต่อหน้าเสียงเชียร์แฟนๆครับ อย่างที่ทุกคนเคยทราบอยู่แล้วนะครับผมเคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้หลายๆครั้งนะครับคือส่วนตัวผมเนี่ยเป็นแฟนการท่าเรือคือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะไปดูการท่าเรือบ่อยมากกับการที่เล่นในบ้านถ้าเกมเยือนเนี่ยผมจะน้อยครั้งครับที่จะได้เห็นผมไปนะครับเพราะว่าอะไรครับการท่าเรือเป็นทีมที่เล่นในบ้านเอาใจแฟนบอลเล่นดีครับและมีเกมรุกเขาเรียกว่า มีแรงกระตุ้นนะครับการท่าเรือเป็นทีมที่เวลาเล่นในบ้านเนี่ยไว้วางใจได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราต้องมาดูในเรื่องแฮนดิแคปแล้วนะครับเพราะว่าราชบุรีมิตรผลเองเนี่ยฤดูกาลนี้ผลงานไม่ดีครับเกมเยือนฤดูกาลนี้ราชบุรีไม่ชนะทีมไหนเลยนี่คือเป็นปัญหาใหญ่นะครับและความพร้อมวันนี้นะครับก็ขาดตัวหลักๆ2รายด้วยกันนะครับถ้าเปรียบเทียบกับการท่าเรือแล้ววันนี้เกมรุกยังดูดีกว่านะครับแล้วก็บวกกับโค้ชอ้นเข้ามาทำทีมเกมรุกทำให้เขาเรียกว่ามีหลายรูปแบบครับนะเกมรุกมาทุกทิศทุกทางเลยนะครับอย่างนัดที่แล้วถ้าใครได้ดูที่เจอกับบุรีรัมย์นะครับก็เห็นแล้วนะครับว่าการกลับมาของการท่าเรือจะมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับผมมั่นใจนะครับถ้าใครจะเชียร์การท่าเรือผมไม่อยากจะให้ไปเชียร์ให้มันเสียเปรียบนะครับพยายามประคองไว้ที่1ช่วงตัวเท่านั้นนะครับและที่สำคัญเลยครับคู่เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่ จะสกอร์ต่ำด้วยนะครับมองว่าอาจจะไม่ถึง3ประตูแต่ถ้ามองหาผู้ชนะวันนี้ผมมองว่าการท่าเรือจะชนะได้นะครับใครอยากติดตามเพิ่มเติมยังไงนะครับก็สามารถเข้ามาติดตามในครอบครัวแจ็คอินไซด์ได้และไว้เจอกันครับ